ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ โฟร์ ยู ทู Skin เขาออกมาแบบเป็นแบบเยอะมาก คือรีวิวพลีชีพมากนะคะ เอ้ย เขาบอกให้เขย่าด้วยอะ Pro Foundation Brush นี่ดูความดึง นุ่ม ว่าอยากได้อารมณ์แบบนาที่เป็นแป้งนางฟ้า เราอยากได้ราคาตะมุตะมิ ก็เลยจัดน้องเขามานะคะ ด้วยความหวังว่าจะใช้แทนกันได้ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่หมวยเล็กทีวีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ซึ่งจะเป็น Line โฟร์ ยู ทู Skin เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าปกติเนี่ย โฟร์ ยู ทู เขาจะออกมาเป็นแบบว่าทีละ Product ใช่ไหมทีละลาย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาออกมาแบบเป็นแบบเยอะมากตั้งแต่แป้งนะคะรองพื้นกันแดด แปรงแต่งหน้านะคะ พัฟแต่งหน้า ยันแป้งฝุ่น แป้งพัฟ แล้วก็แบบเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทางเราก็เลยแบบว่าไปรีบจัดมานะคะ ก็คือไปซื้อทั้งทาง Eveandboy แล้วก็ Beautrium มารีวิวให้เพื่อนๆกันค่ะหมวยนะคะก็ได้ไปเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกรองพื้น cushion อะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าได้มาสรุปที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองทั้งหมด สาม Product ด้วยกัน จะมีนี่เลยชิ้นที่หนึ่งเป็น translucent touch up skin นะคะ อันนี้ ชิ้นที่สองก็จะเป็น everyday tone up uv gel นะคะ เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็แปรงรองพื้นจาก โฟร์ ยู ทู ซึ่งปกติเหมือนเราไม่เคยเห็นแปรงลงรองพื้น เราก็เลยสนใจก็เลยจะมาลองให้เพื่อนๆดูกัน เพราะว่าราคาถูกมาก โอเค แกะเลยนะคะ แกะไปด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะมองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะจะเป็น โฟร์ ยู ทู everyday tone up uv gel เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะ ว่าง่ายๆเขาก็คือเป็นครีมกันแดดนะคะ ซึ่งลายนี้ของ โฟร์ ยู ทู เนี่ยจะมีทั้งสีเหลือง สีขาว สีชมพู และสีม่วงนะคะ ซึ่งสีที่ทำให้หน้าขาวที่สุดเนี่ยจะเป็นสีม่วง หมวยอยากได้แบบกันแดดที่ tone up ผิวไปในตัวด้วยนะคะ นี่แล้วก็คือ packaging ก็คือน่ารักมาก เนื่องจากว่าหน้าเราตอนนี้ก็คือแต่งหน้ามาเล็กน้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราขอตัวไป clean up หน้าให้แบบว่าไม่มีอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวมาทาให้ดูเพื่อนๆจะได้เห็นว่าแบบทามาแล้วหน้ามันขาวขึ้นหรือเปล่ายังไงนะคะ เดี๋ยวมาเลยค่ะ โอเคค่ะ หมวยก็ไปทำการ clean หน้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าสดของหมวยเลยเนาะ ก็จะเห็นได้ว่ามีรอยนะคะ แล้วก็ มีรอยคล้ำใต้ตานู่นนี่นั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทาน้องเขาครึ่งหน้าให้เพื่อนๆดูเนาะว่าผลเนี่ยแต่ละข้างก่อนทาและหลังทาเป็นยังไงค่ะ นี่ก็คือรีวิวพลีชีพมากนะคะ เหมือนใต้ตาเราลบไม่หมดเลยมันเปื้อนมาสคาร่า <laughs> คือสิ่งที่เราชอบนะคะ ก็คือ packaging มันคือดูน่ารักตะมุตะมิมากเลยอะปริมาณอยู่ที่ สามสิบ มิล เอ้ย เขาบอกให้เขย่าด้วยอะ มันมีป้ายนะคะ ให้เราเขย่า นี่นะคะ จะเป็นสีม่วงเลย ลองทาที่มือให้ดู อ่ะแล้วดูโทนสีของสองข้างนะคะ เดี๋ยวทาที่หน้าให้ดูเลยดีกว่านะคะ จะบอกว่าหมวยเนี่ย คลิปนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเราจะบอกว่าเราอ่ะเป็น เอฟ ซี โฟร์ ยู ทู เพราะว่าพอเขามี product ใหม่ๆอะไรมา เราจะตื่นเต้นตลอดซื้อตลอดเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆเราจะเอา product โฟร์ ยู ทู ทั้งหมดเนี่ยมานั่งรีวิวให้ฟังด้วย มันมีหลายตัวเลยที่ตอนนี้ยังมีขายอยู่แล้วก็บางตัวก็เลิกผลิตไปแล้ว จาก ที่เห็นตัวจริงนะคะ ข้างที่ทามันจะมีความเงาความ glow กว่า ข้างที่ไม่ทาก็จะดู matte กว่านะคะ เออแล้วการปรับผิวให้ขาวขึ้นหมวยว่า ปรับนิดนึง แต่ไม่ถึงขั้นทำให้หน้าวอกนะคะ แต่ว่าทำให้เราดูแบบ bright ขึ้นสดใสขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คือใช้เป็นกันแดดได้เลยแหละ เพื่อนๆบางคนอาจจะกลัวว่าถ้ามันมีสีอะไรเงี้ย มันจะใช้ยากหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ทำให้หน้าวอกเกินไปไหม แต่โดยส่วนตัวหมวยลองแล้วหมวยว่ามันก็ เนี่ยมันเกลี่ยง่ายมากนะคะ รู้สึกชุ่มชื้นนะทำให้ชุ่มชื้นมันเหมือนบำรุงไปด้วย แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่า มันเหนียวเหนอะหนะหน้ามันอะไรอย่างนั้น มันรู้สึกเหมือนเราทาสกินแคร์อย่างนั้นเลยอะ สบายผิวมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกหน้าเงาขึ้นระดับหนึ่งเลยเห็นไหม จากที่เงาอยู่แล้วก็เงาไปอีก โดยรวมนะคะ หมวยค่อนข้างชอบน้องนะ รู้สึกว่าใช้แล้วสบายผิวดี แล้วก็หน้าดู bright ขึ้น แล้วก็ดู glow ขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบให้ดูหน้า glow glow อยากให้ดู matte อาจจะข้ามตัวนี้ไปเนาะ เพราะว่า uv gel เนี้ยเขาจะมีทั้งหมด สี่ สีใช่ไหมคะ เราไม่แน่ใจว่าสีอื่นมันจะ glow แบบนี้ไหม เพื่อนๆต้องไปลองที่เคาน์เตอร์กันดูนะคะ product ต่อไปที่จะมาลองกันค่ะ จะเป็นแปรงแต่งหน้าของ โฟร์ ยู ทู ตื่นเต้นมากนะคะ จะเป็นแปรงทารองพื้น นี่ เป็น foundation brush นะคะ ชื่อน้องคือ Pro Foundation Brush น่ารักมาก คือน่าจะลงได้เร็วมากอะถ้าวางแบบนี้เรารู้สึกว่ามันก็นิ่มดีนะคะ แต่ถ้าแทงหน้าแบบนี้ก็แอบแข็งนิดนึงเนาะ โซนเนี้ยเขานิ่มดี แต่ว่าตรงเนี้ยก็มีความแข็งนิดนึง แต่เราเข้าใจว่าแปรงแบบนี้มันไม่ได้ไว้ใช้อย่างนี้อยู่แล้ว มันไว้ใช้แบบนี้ใช่ไหม เนื่องจากว่ารองพื้นรุ่นใหม่หมวยไปลองมาก็คือยังรู้สึกชอบตัวนี้รุ่นเดิมอยู่นะคะ ก็จะกลับไปใช้รุ่นเดิมไปก่อนนะคะ กับแปรงตัวใหม่ ตัวนี้จะเป็น โฟร์ ยู ทู Bare Skin ค่ะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Nude Cream ค่ะ เราชอบเนื้อของตัวนี้มาก น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่า แต่ก็ไม่เก่ามากนะ เพราะว่ามันออกมาไม่ได้นานมากนะคะสำหรับ Bare Skin เป็นเนื้อที่แบบว่าเกลี่ยง่ายอยู่แล้ว ปกติใช้มือก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็แบบ เนี่ย เรารู้สึกว่าเป็นเป็น formula ที่ดีมากอะ ใช้แล้วหน้าดูสวยขึ้นแต่ก็ไม่หนานะคะ การปกปิดก็ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็สามารถใช้แบบ everyday ได้นะคะ โอเค วันนี้เราจะลองแปรงน้องเลยนะคะ ตัวแปรงนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้ ทางนี้ก็จะแบบว่าเล็กๆหน่อย ทรงป้านๆนะคะ ขนก็คือตรงนี้นุ่มมาก แต่ตรงนี้เวลากดก็มีความแข็งบ้างนิดหน่อยนะคะ เวลาจับอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยแข็งหรอก แต่เวลาโดนหน้ามันจะแข็งนิดนึงนะคะ อันนี้เขียนว่า four U two Pro Foundation Brush นะคะ แล้วก็เป็น four U two Skin นี่ลงรองพื้นเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ดูพร้อมๆกันว่าน้องเป็นเส้นหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ อืม สำหรับหมวยพบข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากมันเป็นทรงแบบนี้ มันค่อนข้าง แนบไปกับผิวเลยนะ เวลาทา แล้วก็สามารถเกลี่ยแบบเร็วๆได้ อ่ะ เราจะลองเกลี่ยหน้าผากเร็วๆ เนื่องจากมันป้านแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราว่ามันข้อดีที่เรามองเห็นนะคะ ก็คือน้องเกลี่ยได้เร็วมาก เพราะว่า หน้ากว้างมากแบบปาดไม่กี่ทีก็คือเต็มหน้าแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นุ่มดีนะคะ แล้วก็เร็วด้วยเห็นไหม จบ มันจะเริ่มแข็งนิดนึงก็คือตรงปลายใช่ไหม แล้วเวลาที่เราเข้าซอกจมูกแบบนี้ แต่ถามว่าแข็งจนเจ็บหน้าไหม ก็ไม่ คืออาจจะเพราะเราเจอที่นุ่มมากๆอ่ะ อันนี้ก็นุ่ม แต่ไม่ได้นุ่มมากๆ ดังนั้นเราก็เลยรู้สึก เออ ยังไม่นุ่มมาก เข้าใจไหม แต่ก็นุ่มแล้วนะ ไม่ได้แข็งขนาดนั้น <laughs> น้องก็คือตอนแรกทาก็ดูเป็นเส้นๆนิดนึงนะคะ แต่พอเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องก็ไม่เป็นเส้นแล้วนะ เป็นเส้นแค่ตอนแรก แล้วก็คือแบบไม่ช่วยน้องในการเกลี่ยรองพื้นเลย รองพื้นป้ายที่หน้านะคะ เป็นก้อนเลยนะคะ ทาน้อยแต่ทานะ โอ้โห มันลงรองพื้นได้เร็วมากจริงๆ สำหรับใครที่แบบว่าตอนเช้ารีบไปทำงานดี <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ เราลืมน้องเขาคนนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นพัฟค่ะ เป็นพัฟของ four U two ตัวใหม่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากน้อง บี เอ แนะนำมา เราก็คือตัวนี้เป็น four U two Air Cushion Puff เขาบอกว่าเป็นพัฟแต่งหน้าเนื้อนุ่มให้สัมผัสนุ่มละมุนกับใบหน้า ไม่ทำให้ผิวระคายเคืองค่ะ ช่วยเกลี่ยเมคอัพให้เรียบเนียน พัฟถูกออกแบบมาให้ขนาดและรูปทรงที่สามารถใช้ได้ทั่วถึง แม้บริเวณซอกมุมต่างๆของใบหน้า เช่นร่องจมูกหัวคิ้วและใต้ตาเป็นอย่างดี สามารถใช้พัฟได้ทั้งแบบเปียกและแบบแห้งค่ะ ที่เราเลือกน้องเขามานะคะ เนื่องจากว่ามันนุ่มมาก นุ่มมาก นี่ ดูความดึง มันนุ่ม มันนุ่มจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะใช้พับนี้ในการ กดกด ทุกอย่างที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันล็อกอยู่กับที่แล้วก็อะไรที่มันเป็นส่วนเกินจะได้หลุดออกไปพับก็คือน้องมีความแบบเข้าซอกได้เนื่องจากว่าตรงปลายมันแหลมๆเห็นไหมเพื่อนๆเราก็สามารถแบบว่าเนี่ยได้ต่อ ได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงแก้มนะคะแก้มเนี่ยจะเป็น jelly tint นะคะนี่น้องก็คือน่ารักตะมุตะมีมากจริงๆเขาไปทาปากแต่ก็ทาแก้มได้ ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยมันเหมือนเป็น เป็นจ้ำเลยอะเพื่อนๆเห็นปะ เฮ้ยมันไม่สามารถที่จะเกลี่ยแล้วหายไปนะ อันนี้ต้องระวังนะมันเป็นจ้ำเลยเพื่อนๆเมื่อกี้น้องหมวยป้ายแบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วมันก็เป็นจ้ำปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยอะ
ไม่นะ
เราอาจจะใช้น้องผิดวิธีจริงๆเขาไว้ทาปากแล้วก็วันนี้เราได้ลิปสติกมานะคะเป็นลิปสติก Touch My Lip ของ โฟร์ ยู ทู ตัวนี้นะคะจะเป็นเบอร์ ที เอ็ม แอล สิบเอ็ด Feel Like Home นะคะ เห็นไหมเหมือนอยู่บ้านจริงเราซื้อ โฟร์ ยู ทู มาเยอะมากจนแบบบางอันก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ คือเป็นไหมอะเหมือนกับว่าสีมันน่ารักอะแล้วก็ product มันดูน่าสนใจแล้วก็พรีเซนเตอร์เอยรีวิวเอยมันดูน่ารักไปหมดเลยอะเราก็เลยแบบ ตกเป็นทาสการตลาดของน้องนี่นะคะ packaging ก็คือน่ารัก ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อแบบ velvet จริงๆสีนี้ บี เอ เลือกให้น้อง บี เอ ก็คือน่ารักมากอธิบายยาวมาก อันเลย ตอนนี้ก็คือปากแห้งมากนะ เกลี่ยง่ายนะคะ ขนาดว่าเราปากแห้งมากๆเลยอ่ะก็เกลี่ยง่ายเห็นไหม มันเป็นเนื้อ velvet เป็น matte แต่ว่าไม่ได้เป็น matte แบบแห้งเหมือนกับรุ่นรุ่นที่เป็นรุ่นไม่ติดแมสอันนั้นอ่ะอันนั้นหมวยก็มีหลายสีนะอันนั้นจะแห้งเลย อันนี้ก็คือ เกลี่ยง่ายมากนะคะ น่ารักเลยอ่ะ สีสวยเนาะเดี๋ยวลองเอาตัวนี้มาทาแก้มดูว่าจะเป็นยังไงนะคะน้องเมื่อกี้ก็คือเป็น tint แล้วทาแก้มเราไม่ค่อย work เป็นแบบว่าขีดๆดูว่าอันนี้มันจะเกลี่ยง่ายกว่าไหมนะคะ จะเป็นจ้ำไหมเผื่อเพื่อนๆเอาไปทาแก้ม อุ๊ยอันนี้ไม่เป็นจ้ำค่ะอันนี้เกลี่ยง่ายเหมาะกับทาแก้มได้นะคะ เราคิดว่าเป็นเพราะว่าเนื้อ velvet อ่ะมันเป็นเหมือนแบบมูดมูดอยู่แล้วแต่ว่าตัวที่เป็นเนื้อ tint น่ะมันเป็นน้ำแล้วมันก็เลยแปะติดเลยนะคะ อ่าน่ารักเลย ต่อไปเราจะมาลองตัวใหม่ของเขากับ โฟร์ ยู ทู Skin Translucent Touch Up Skin นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่หมวยแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราแบบว่าอยากได้อารมณ์แบบนาที่เป็นแป้งนางฟ้า Hourglass หรือว่าแบบที่เป็น finishing powder อะหรือว่าจะเป็น Kiko Milano อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเราอยากได้ราคาตะมุตะมิ ก็เลยจัดน้องเขามานะคะ ด้วยความหวังว่าจะใช้แทนกันได้ เพราะว่าราคาประหยัดกว่าเยอะมาก แล้วก็ packaging ก็คือน่ารักมากจริงๆอันนี้ก็นุ่มนะ เนื้อคล้ายๆกับพับที่ซื้อมาแหละ แต่ว่ามันจะบางกว่านะคะ แป้งน้องก็คือจะเป็นสีขาว แต่ว่าพอทาออกมาแล้ว อ่า ดูนะ พอทาออกมาแล้วปุ๊บ มันก็คือจะหายไป แต่มันจะ bright ผิวแล้วก็เบลอผิวนิดหน่อยนะคะ อ่า ลองมาดูทาข้างนึงก่อน เดี๋ยวเราทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้มันจะมีผสม shimmer เล็กๆนะคะ มี shimmer ด้วย อ๋อ เพื่อนๆเห็นความต่างไหมคะ โอ้โห หมวยว่ามันเบลอขึ้นนิดนึง แต่ถ้าถามว่ารู้ทันทีไหมว่าทา ก็คือไม่รู้ขนาดนั้นนะคะ อารมณ์แบบ finishing powder แหละ แล้วข้างที่ทาเนี่ย จะดูไม่ได้เงาเท่าข้างที่ยังไม่ทาเห็นไหม มันแอบจะแบบคุมมันให้นิดนึง ตรงหน้าผากอันนี้คือยังไม่โดนทาเดี๋ยวเราลองทาให้ดูนะคะ ความมันก็คือหายไป เนี่ย ความมันหายไป แต่ตัวน้องเองมี shimmer คือเหมือนแบบน้องเหมือนซับหน้าให้หายมัน แต่น้องก็ใส่ shimmer มาให้หน้ามันเงา <laughs> งงไหม ค่ะ เราว่ามันเบลอผิวระดับหนึ่งนะ แต่ช่วงร่องจมูกนะคะ มันกลับทำให้เป็นคราบกว่าเดิม เห็นไหมจากที่แบบมันเป็นสีเนื้อเนื้อ มันกลายเป็นคราบสีขาวๆตรงเนี้ย ตรงร่องจมูกนะ เป็นคราบเลย เรามองว่าความรู้สึกเรานะคะ ถ้าเราทาบริเวณแบบหน้าแก้มอย่างเงี้ย มันดีมากอะแต่พอไปอยู่ตรงร่องจมูกอะกลับทำให้กลายเป็นคราบนะสำหรับหน้าเรานะคะ หน้าคนอื่นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็หน้าดูไบรท์มากๆเลยก่อนทาไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้ ชอบ แต่ว่าต้องระวังเรื่องร่องจมูก เวลาร่องจมูกอาจจะต้องหันด้านที่ไม่มีแป้งอย่างเงี้ย แล้วก็ซับๆเอาเอาความมันออก แต่อาจจะเอาแป้งกดเข้าไปไม่ได้เพราะมันจะเป็นคราบนะคะ แต่ส่วนอื่นไม่มีปัญหาสวยขึ้น โดยรวมก็คือชอบ แต่อาจจะไม่ชอบที่สุด มันก็มีจุดติ แต่ก็มีจุดดี คือทำให้หน้าเบลอขึ้น แต่ก็ทำให้เกิดคราบได้บริเวณร่องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆลองไปลองกับผิวตัวเองดีกว่า เพราะว่าผิวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วแป้งแบบเนี้ยเขาก็มีรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นที่มันเป็นสีแบบหลายๆสี เพื่อปรับสภาพสีผิวด้วย ก็อาจจะต้องลองว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับแบบไหนนะแต่โดยรวมหมายว่ากับราคาเขาอะนะ มันก็ถือว่าคุ้มแล้ว เราจะไม่เจอ finishing powder ที่ราคานี้ง่ายๆนะคะ คือหมวยว่าแค่เอาไว้แบบซับๆมันก็คุ้มแล้ว touch up อะไรอย่างงี้นะคะ แต่จะระวังช่วงแบบที่จะทำให้เกิดคราบได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบทาน้อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ใน four U two Skin ทั้งหมดที่วันนี้หมวยซื้อมาลองให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวก็จะอาจจะแบบสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ซื้อทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบเออผลิตภัณฑ์เขาน่าสนใจจริงๆนะคะ เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เขามันทำให้เรารู้สึก enjoy กับการเล่นเครื่องสำอางมากๆเลยสำหรับ four U two นะคะ ก็ภูมิใจในแบรนด์ไทยมากๆเลยนะคะ อยากให้พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะคอยอุดหนุนไปเรื่อยๆโอเคค่ะ คลิปนี้หมวยก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสรุปให้ฟัง ถามว่าอันไหนคุ้มที่จะเสียตังค์บ้าง เอาจริงๆคุ้มทุกอัน แต่ก็มีข้อเสียบ้าง แต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็คือยังคุ้ม แต่อันที่หมวยให้แบบว่าชอบมากๆเลยนะ ก็คือพับ พับคือนุ่มมากนะคะ ควรตำนุ่มและเด้งดีนะคะ ที่ควรตำอีกอย่างก็คืออันนี้นะคะ เป็นกันแดดที่รู้สึกทาแล้วหน้า glow แต่ไม่รู้สึกเหนียวนะคะ สบายดีนะคะ ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าคนที่เป็นหน้าเป็นคราบง่ายก็ไม่แนะนำ แต่ถ้าคนที่อยากให้ผิวแบบว่าดูวาวขึ้น แล้วก็ไว้ซับมันก็สามารถใช้ได้ วาวก็คือมันมี shimmer บางๆ แต่ก็ทำให้หน้าหายมันได้นะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างโอเคเลย ส่วนแปรงนะคะ ก็เหมาะกับคนที่รีบนะคะ เพราะว่าเกลี่ยรองพื้นได้เร็วมากๆ แต่ว่าถามว่าขนด้านนี้นุ่มไหมก็ไม่ได้นุ่มมาก แต่ว่าขนด้านเนี้ยนุ่มมากนะคะ ลิปมูสก็คือดีควรไปตำแต่ก็ควรจะทาลิปมันก่อนนะคะ ส่วนในนี้ก็คือใช้มานานแล้วรู้สึกว่าแบบเป็น tint ที่ติดทน แล้วก็สบายปากดีนะคะ จบปิ๊งหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับรีวิวนี้อยากให้เพื่อนๆ enjoy กัน แล้ววันหลังจะเอาผลิตภัณฑ์ four U two มากมายมารีวิวให้หมดเลย <laughs> สำหรับ Key Favorite of the Year นะคะ เพื่อนๆรอแป๊บนึงนะ แบบว่ายังคัดเลือกไม่เสร็จเลยนะคะ เพราะว่าคือเราไม่เคยทำ favorite ของ makeup เลย ดังนั้นเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบในความทรงจำเราทั้งหมดอะมันดีมาก แล้วเป็นปีแรกที่เราทำ คือ favorite ปกติมันต้องทำทุกปีใช่ไหม แต่ว่าเราไม่เคยทำดังนั้น มันแทบจะเป็น favorite of my life <laughs> ดังนั้นเราก็เลยแบบคิดนานว่า เอ๊ะ อันไหนใช้ดีที่ปัจจุบันก็ยังใช้ได้ดีอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวแบบว่าจริงจังจัดเต็มแน่นอนนะคะ รอ favorite แป๊บนึงนะ ใครที่รออยู่นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ไม่มาหามามีหรอ มานี่เร็วอ๋อไม่มีไม่ไม่มา มาหามามีแล้ว หนีของคนที่หวังเม็ดเม็ดจากเรา ไม่มีเม็ดเม็ดที่มือก็คือไม่มาหาเลย เรียกเรียกเรียก หน้ามึน หน้ายังมึนต่อไป และดูอึไว้บนโซฟา มาเร็ว ไม่มา love you นะ อุ้ยมาแล้ว love you นะคะรักแบบนี้ไหม อุ้ยพอมาก็มาใหญ่เลย รักมันมีไหม <laughs> ลูน่ากับแปรงอันไหนขนนิ่มกว่ากัน เดี๋ยวลองสัมผัส อุ้ยลูน่าขนนิ่มกว่านะเนี่ย แต่ว่า four U two เขาเป็นแบบวีแกนนะ ไม่ใช้ขนสัตว์ ไม่ใช่ขนสัตว์ก็ดีเนาะลูน่าจะได้ไม่ต้องเสียขนไป บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ